เปิดโมเมนต์อาฟเตอร์ปาร์ตี้หมากคิมเจ้าบ่าวเมาสุดหน้าไม่ไหวแล้ว ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานฉลองมงคลสมรสของพระเอกหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ กับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัสเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ที่ผ่านมาบรรยากาศภายในงานมีครอบครัวและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับผู้โชคดีเข้าร่วมงาน น้อยย่างอบอุ่น และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำเอาฮือฮาไม่แพ้กัน นั่นก็คืองานอาฟเตอร์ปาร์ตี้ โดยหมากปริญมาในชุดสูทสบายสบายสีขาว ส่วนเจ้าสาวมาในเดรสสายเดี่ยวสั้นสีขาวพร้อมติดเวลไว้ที่ผมเพิ่มลุคเก๋น้อยแต่ มากสุดๆ นอกจากนี้บอกเลยว่าคู่บ่าวสาวปล่อยจอยสนุกสนานกับเค้กสุดๆโดยเฉพาะเจ้าบ่าวที่เดินชนแก้วกับเค้กในงานจนมีภาพเหมือนจะแอบเมาทำเจ้าสาวคิมเบอร์ลี่ดูแลไม่ห่าง เลยในส่วนของคิมเบอร์ลี่ก็เต้นเก่ง enjoy สุดๆ ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ